กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักหมดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO หรือว่า
AKHA ZAYO
AKHA YAYO ในทุกคน
มื้อนี้ก็พบพ้อกับอาต้าและก็เพียวแซเช่นเก่าเช่นเคยเนาะคือมื้อนี้เป็นมื้อสันดีเนาะที่เราสิเอาเครื่องกีฬาไปมอบให้กับโรงเรียนมศเมืองสิงห์เนาะ
แม่นๆๆ อืม แม่น
<coughs> คือจั่งนี้ทุกคนมันมีผู้ใหญ่ใจบุญจากออสเตรเลียเนาะ
ออสเตรเลียพอห้า
เพิ่น บ่ฮักเนาะเพิ่นสนับสนุนเครื่องกีฬามา
อืม
มาหลายสิบตัวแหละแล้วก็
ประมาณยี่สิบห้าพื้นเนาะ
แม่นๆสินำไปมอบให้กับทางโรงเรียนเนาะ
อืม
ก็ทางโรงเรียนก็เครื่องอุปกรณ์กีฬาก็บ่ครบบ่พอแหน่แล้วก็ขาดเขินแหน่ก็มื้อนี้เราก็สิได้ไปมอบให้กับโรงเรียนเนาะซึ่งว่าจะเป็นแนวใดนั้นเชิญท่านผู้ชมทุกคนติดตามรับชมกันแบบยาวๆเด้อ
และแล้วก็จำนวนเงินห้าแสนกีบเนาะทุกคน เงินเหลือเนาะอืมอันนี้เงินห้าแสนกีบนี่มอบให้นักกีฬาเนาะทุกคน
นั่นแหละ
จะมอบให้นักกีฬาส่วนเสื้อกีฬาแม่นมอบให้ทางโรงเรียนเนาะ
อืม
อืม
ก็บรรยากาศจะเป็นแนวใดนั้นซึ่งขอเชิญท่านผู้ชมทุกคนเนาะไปร่วมยินดีกับทางโรงเรียนหรือว่ากับพวกน้องพวกน้องทุกคนก็ดีใจแรงล่ะที่ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญก็เป็นตัวแทนของทุกคนนำไปมอบให้กับโรงเรียนเนาะก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปทำคลิปออกมาเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราทั้งสองเนาะโอเคไปนำกันเลย
อืม เออโอเค ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน
เป็นสุกีฬามูลค่าแม่นหนึ่งล้านหกแสนกีบกันในเวลาต่อไปขอเรียนเชิญทางคณะโรงเรียนขึ้นครับอ่าสุกีฬานำน้องหลังเนี่ยนะเอาเอาสามคนเลย
ตอนแล้ว
สามคนเลยเอาตัวคืออ่าตอนหักการบอกสุกีฬาของ
กูไม่ตาดิ
ครับโอโคหกทับสองเข่าอาตาหกทับสามเนาะ
น้ำอะไรยัง
อ่ามูลค่าอยู่ในนี้แม่นหนึ่งล้านหกแสนดังที่เราได้เสนอไปในเมื่อก่อนนั่นเนาะแล้วก็นอกจากสุกีฬา
มือสั่นมือสั่น
ที่เรามูลค่าไปหนึ่งล้านหกแสนนั่นแล้วเนาะยังมีเงินสดอีกห้าแสนกีบมอบให้ทีมนักกีฬาเนาะเพื่อจะไปสร้างในผลการแข่งขันนั้นอ่าติดผ่านตั้งแต่เทคนิคหน่อยนึงเนาะเอาตั้งนี้ก็ได้นะเอาเอาท่านอาจารย์กับขอตามหน้าท่านคณะโรงเรียนเนาะขอขอบคุณขอบใจนำน้องนักเรียนทั้งสองท่านเนาะที่ให้การสนับสนุนเนาะอ่าเป็นสุกีฬาใน
โอ้มือสั่นนี่บ่ได้บ่ได้ มือสั่นเลยมายูทูบเบอร์ มึงสัตว์ได้เดี๋ยวก็ไม่ตายแล้วไปก็ไปเลยก็
ถ่ายไหมไปยืนนั่งหาเลยเนาะ
มึงหยาดไหมอ่ะ มึงหยาดไหมอ่ะ มึงหยาดไหมอ่ะ
เอาท่านอาจารย์ก็ขอตามนาทางคณะโรงเรียนเนาะขอเอาอีก อ่าตัวแทนนักกีฬาที่ตัวแทนนักกีฬาเนาะหัวหน้าทีม
โอ้มึงสั่งยังโง่
มึงหยาดไหมอ่ะเอ้ย
ก็ได้หรือว่าอาจารย์รองคำแสนก็ได้เนาะ อ่าครับ อ่าวัตถุรางวัลนำน้องนักเรียนของเราเนาะเป็นการส่งเสริมแล้วก็ อ่าเห็นผลงานความดีหรือว่าผลงานของนักกีฬาพวกนี้เนาะแต่ว่าน่าเสียดายผลการแข่งขันมัน อ่าผิดพลาดเป็นอย่างที่ดีหน่อยนึงเนาะ
ขัดปาก
เอาตั้งนี้ก็ได้นะ
บ้าในมือสั่นค่อย นัก
เห็นที่ว่าเธอเทเนี่ยจี ฟ้ามันจะ
มึง
เอาท่าน อาจารย์ก็ขอตามนาท่านคณะโรงเรียนเนาะ
เอายังมันก็ให้เด่นนี่ก็ให้ยิงค่อย ให้ทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
ขอขอบอกขอบใจนำน้องนักเรียนทั้งสองท่านเนาะที่ให้การสนับสนุนเนาะ อ่าเป็นชุดกีฬามัน
โอ้ย
รวมมูลค่ามันหนึ่งล้านหกแสนกีบแล้วก็เงินสดอีกห้าแสนกีบเนาะ
นี่ทุกคน มีแต่สาวงามๆทุกคน นี่ มาทันไทย นี่ หัวหน้าหอเด้อทุกคน ฮาคิม พี่สาว อันนี้ทุกคน เอาคำโอโอเบอร์ ใส่แล้วนะใส่ไหม เอาคำใหญ่ๆไหม อ่ะประมาณ ประมาณร้อยโลนี่ฮอที่ ร้อยกิโลมอนะ ประมาณเก้าสิบแปดฮอที่ โอ้ เก้าสิบแปดโล ตาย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  แถมกินข้าวไรอีก กินข้าวมื้อนึงจักคำน่ะ หาคำ โอ้ คนดังเลยเหรอ กินข้าวมื้อละห้าคำตายตายเลย โอ้ขอคว้ายัน ไปมอมไผ่จ้าดิ กะลาจะ ลาจะเลิกเขาลมทุ่งกับประมาณนี้ทุกคน บรรยากาศกับประมาณนี้ ดูนี่เวลานี่พอประมาณแปดโมงครึ่งเนาะทุกคนเนี่ยอี ประมาณสามสิบนาที เริ่มเฮียนเนาะทุกคน มื้อวันจันทร์นี่เขาลงทุ่งนี่ประมาณแปดโมงแล้วก็ เก้าโมงเก้าโมงสูงๆนี่เก้าโมงเต็มนี่เขาเฮียเนาะทุกคนเริ่มเฮียแล้ว อืมวันหอด้วยทุกคน อ่าประมาณนี้ทุกคน
นี่ทุกคนบรรยากาศในห้องเรียน ก็ มื้อนี้เราก็ได้นำเอาเครื่องอุปกรณ์ไปมอบให้กับ ทางโรงเรียนแล้วเนาะ ก็โรงเรียนอยู่อยู่ลาวนี่ก็คล้ายๆคือกันเนาะทุกคนก็จะมี แบบ ระบบการจัดตั้งห้องจะมีนี่เกือบทุกห้องทุกโรงเรียนเลยก็ว่าได้เนาะ จะคล้ายๆคือกันเลย นี่ก็จะมีตัวนี้ คำขวัญประเทศนี่ จะมีเกือบทุกโรงเรียนเลยว่า ทุกสำนักงานของรัฐของเอกชนเนาะทุกคน ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทาง
นี่ ใจบุญ ทาง
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะ
ก็คือทีมงานหามนัวแผนไทย
หาพาโนแผ่นไทยแล้วก็มีพ่อฮัก
พอฮัก พอฮักทางออสเตรเลียเนาะ ก็
เป็นเทือนที่สองแล้วทุกคน
เทื่อที่สองแล้วก็เทื่อที่แล้วก็ได้ช่วยเสื้อให้นักกีฬาเนาะประมาณเช้าไปสดก็ถือว่า
แม่นแม่น แล้วก็
มื้อนี้ก็ คือกันแหละก็ต้องขอขอบใจนะผู้ใหญ่ใจบุญขอให้
อืม
จงมีสุขภาพแข็งแรง
แม่น
ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย ก็ บ่มีหยังนอกจากคำขอบใจเนาะ
แม่น
ขอบใจจากใจจริงเนาะที่ เราสองคนก็ดีใจแหละที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือแล้วก็เป็น
สภาพบุให้เพิ่นเนาะ
สะพานบุญให้กับทุกท่านเนาะ
อืม
ก็ถือว่าอุปกรณ์ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่เนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องสิอุปกรณ์วรรณคดีหรือว่าอุปกรณ์กีฬานี่ก็
ศิลปะ
ศิลปะนี่ก็ยังขาดแคลนเนาะ
แม่น
ก็ต้องขอขอบใจหั้นแหละ บ่มีหยังนอกจากคำขอบใจเนาะ
แม่น เนาะขอบใจอีหลี
ขอบใจเนาะโอเค โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะก็บรรยากาศก็ถือว่าตื่นเต้น พอสมควรเนาะเพราะว่า ได้ไปขึ้นอยู่บ่อนที่มีคนหลายคักแน่เนาะก็นักเรียนก็ประมาณเกือบ พันไปคนพันเป็นคนเนาะพัน
พาไป
พันหนึ่งร้อยพันสองร้อยได้ก็ถือว่าหลายเติบเนาะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนท็อปหนึ่งในตัวเมืองสิงห์นี่เลยก็ว่าได้ ก็ นักเรียนก็จะมีหลากหลายหลายชนเผ่าหลายหลายหลายชนเผ่าเนาะ ก็
แม่น
มื้อนี้ก็ผ่านมาโดยบรรยากาศที่ ราบรื่นแล้วก็
ตื่นเต้นทุกคน
ต่างฝ่ายต่างก็ดีใจเนาะ
แม่น
ก็ทางโรงเรียนก็ถือว่าดีใจแฮงนั่นแหละ ก็บ้านบ้านบ้านจะว่าก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า
แม่น
อันหมู่หันจับกล้องบ่เป็นทุกคน
มึนสาเลยทุกคน
มือสั่นมันจับกล้องบ่เป็นแล้วก็
แม่น
บางจังหวะบางช็อตมาอันจะบ่ได้ก็มีเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ
แม่น
เอฟ ซี ทำนำท่านผู้ชมแล้วก็นำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่บ่ได้ถ่ายทอดออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบตามที่คาดไว้หั้นนะทุกคน ก็
เนาะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะไปที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราทั้งสองคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน